สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานแดนสยามก็เก็บไฟประดับเรียบร้อยครับ ทางแม่บ้านก็มาเก็บขยะออกจากพื้นที่ครับ เคลียร์พื้นที่คืนพื้นที่ให้บ้านแพงครับ ส่วนเวทียังอยู่ที่เดิมครับ มื้อแลงเพิ่นก็สิซ้อมอีกคือเก่า เปิดโอกาส คืนกำไรให้ผู้มาเที่ยวงานและผู้มารับชมได้เบิ่งอีกคืนครับ แต่ก็ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะว่า <laughs> ครับ เอ้า เดี๋ยวนี้ฝนก็ตกคือเก่าล่ะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ แต่ทีมงานแสดงเต็มที่ถึงเจ็ดโมงเช้าพอดี แต่ตอนเช้าก็ตกแรงคือกัน อืม จั่งใดก็เก็บบ่ทันเนาะพี่น้อง เมื่อวานก็มาเร็วโพด มาเร็วจนว่าไฟประดับเปิดหนึ่งทุ่มครับ เพราะว่าต้องเคลียร์ไล่เช็กทุกระบบ เผื่อมันมีปัญหา เพราะว่าคนมาเที่ยวงานเราหลาย เราก็ต้องดูแลในจุดนี้พร้อม รถเครื่องปั่น รถเคลียร์ไฟประดับก็ติดหล่มอีกบาดนี้ โอ้ย ส่าสิขึ้นพี่น้อง เพราะว่าเสร็จจากตรงนี้ก็จะไปของอีสานนครศิลป์ต่อครับ ก็สิไปลงไว้ แต่เดี๋ยวจักสิได้ลงบ่บุ ทันโทรถามเพิ่นอยู่ จะได้ลงไหม เพราะว่ามื้ออื่นผมต้องลงกรุงเทพครับ ไปเฮ็ดไฟอยู่กรุงเทพต่อ อีกส่วนหนึ่งก็สิอยู่อีสานนครศิลป์ครับ เปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานี้ครับ ยังบ่ทันโทรถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิเลื่อนมื้อบ่หรือบ่เลื่อนนะ คันบ่เลื่อนก็หมู่ผมก็สิลง เสร็จจากตรงนี้ เสร็จจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ลงต่อครับ ย้านแต่พายุล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันอีสานนครศิลป์คันเพิ่นเล่นเพิ่นอาจสิเล่นในโดมก็ว่าได้ อืม มันก็สิเหมาะเนาะ แต่ว่าคนเบิ่งบ่มี บ่มีหม้องสิอยู่
ไว้เว้ยมันจมอย่างนี้
อืม ถ่ายคลิปเนาะ
เออแสบละ เป็นไม่ดีเข้าไป
แม่น มื้อคืนเสียดายครับมื้อคืน มื้อคืนเสียดายแรงบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นติ เป็นหยังคือได้ถ่ายตอนโตเกียว โตเกียวมิวสิกขึ้น ก็ในช่วงนั้นเนาะ ฝนก็ตก ทีมงานก็ ก็บ่ได้เล่น ทางวงก็บ่ได้เล่น ส่วนผมก็ต้องไล่เช็กระบบไฟ เออ มีจุดต่อเติมแหน่ ไล่เช็กแหน่ จนว่าดึกล่ะครับพี่น้อง ผมเป็นห่วง ย้านคนมาอยู่ใกล้ต้นไฟ แต่ถามว่ามันมีรั่วบ่ มันก็บ่รั่วดอก ก็เบิ่งให้เต็มที่ที่สุด บัดนี้ร่างกายก็เลยเมื่อยล้า ก็เลยหลับเลย เออ รู้เมีย รู้เมียอีกเที่ยหนึ่งก็ตอนอุ๋งอิ๋งขึ้นพอดีเนาะ โอ้ บ่ไหวร่างกายว่าปวดขาแรงครับ ก็เลย โอ้ น่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอก เสียดาย เสียดายอยู่ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เลยนอนเทิงฝนตกล่ะวะ บัดนี้ตีสี่รู้เมียอีกบัดนี้ เอ้า ไฟมีปัญหาอีกครับ สองต้นบ่ติด ก็ต้องได้ปลุกหมู่พวกขึ้นมาเบิ่งนำกัน ก็มาดับไฟกลางดึกอีกบัดนี้ เออ ดับเพื่อซ่อม เพื่ออยากให้งานเพิ่นแล้วล่ะครับ ไอ้ในโซนของไฟประดับ คือว่าล่ะถูกน้ำแหน่มันก็เป็นแนวใหม่จั่งซี้ เออ แต่ว่าเราระบบ แต่ว่าระบบกาวระบบหยังคือทีมงานไฟประดับเต็มที่ครับ ถูกต้องตามกฎหมาย เออ ลงระบบกาวทุกอันครับ ทุกต้นครับ บ่มีปัญหา ระบบกาวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คันสิ่งใดช็อตสิ่งใดลงกาวแหน่ มันไฟมันย้อนกลับครับ มันก็คือกันกับเครื่องเสียงเรานี่ล่ะ แต่คันบ่มีสายดินจั่งซี้ สมมุติไฟย้อนกลับจากอุปกรณ์ตัวนั้น เรียบร้อยครับ จั่งใดก็พัง ของเสียหาย เออ อันนี้คือเคย เคยเจอมากับเจ้าของเองครับ ก็บ่ต่างกันกับไฟบ้านเราล่ะ คันเรือนคือบริษัทนี่หรือว่าเรือนลงระบบไฟสามเฟส อ่า คันบ่ลงกาว คันบ่ลงกาวก็ไฟมาเฟสเดียวหรือว่านิวตรัลขาดจั่งซี้ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง ไฟสี่ร้อยหรือว่าสาม สามร้อย สามร้อยแปดสิบเข้าก็เรียบร้อยครับ อุปกรณ์พัง เออ ไฟประดับเราต้องทำแบบนั้น มันได้พันธุ์หมาจอกติ <laughs> มันได้พันธุ์หมาจอก ขามันจุ่มกัน ตอนนี้ก็ยังตก แดดก็ออกอ่อนๆ มีหวังว่าอีสานนครศิลป์ต้องได้เล่นนะ <laughs> วันที่ยี่สิบเจ็ด เพราะว่าต้องฝากทีมงานอีกทีมหนึ่งไว้กับอีสานนครศิลป์ ส่วนตัวผมต้องลงกรุงเทพมหานคร พีเจมองานโฟกล็อกบางกอก งานเทศกาลดนตรีทั้ง ทั้งตึกครับไปลงระบบปลั๊ก ลงระบบปลั๊กร้านค้ากับไฟลาว ลงทุกปีครับ ว่าสิลงไป บริษัทว่าเทคว่าจะเอาพาวเวอร์เข้าไปเช็กก็บ่ได้ไปดอก เพราะว่ามันจ่อกันแรง สิ่งทุกอย่างครับ บีมของ เอส พี อี สี่ร้อยวัตต์กันน้ำสุดยอดครับ กันน้ำได้โอเคเลย เล่นผ่าฝน ถือว่าเป็นหมอลำวงแรกที่ให้ เอส พี อี ทดลองไฟ อ่า แต่ว่าเพิ่นเก็บไปแล้วนี่ ที่ อ่า เมื่อคืนเต็มหน้าเลยแม่นบ่ แต่เพิ่นเก็บกลับบริษัทแล้วครับมื้อเช้านี้ ลองใส่ฝนเลย อ่า ก็ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่แปดตัว อ่า นอกนั้นก็ระบบกันน้ำออก <laughs> คือเก่า แสงได้ครับ โอเคเลยโอ้ ได้นี่ไปติดหมอลำซิ่งเนาะ จาบว่ะ เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย สนามกีฬา โอ้ย ดีอยู่ที่รถผมออกได้ ปกติรถเครื่องปั่นของไฟบ่ดับ ทีมงานไฟบ่ดับ ต้องจอดอยู่หลังหันมิกเนาะ เออ พอดีพื้นที่เราได้ย่นเข้ามาอีก ย่นเข้ามาบักหลายเลย ดีที่ออกได้ เละ ตกฮอดท่อ โอ้ กล่องชุดเพิ่นแหมสิบ่ได้ตากใหม่ติ เมื่อคืนลมก็แรงครับ ดี ดี ดีที่เวทีรั้งไว้ สุดยอดมาตรฐานครับ ส่วนเวทีรั้งไว้ดีมาก ลมมา โอเคเลย เอ้า ผมก็สิขอลา กลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้ เออ สิไปทางสำนักงานอีสานนครศิลป์ต่อ จั่งใดก็ฝากคลิปกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานแดนสยาม ช่วยเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อต่อไปแม่นบ่บุ เดือนสองเดือนเฮ็ดเที่ย เออ เพราะหยังติ บ่ค่อยว่างครับ <laughs> ตรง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 นะ เออ ถ้าอะไรออกมาจั่งซี้จั่งได้เฮ็ด โอเคครับ ฝากพี่พี่น้องน้องนำเด้อ ทีมงานแดนสยามไฟประดับ หรือว่า จะติดต่องานไฟประดับ เป็นงานวัดงาน งานฉลองงานบวชงานแต่ง หรือว่างานต่างต่างครับ รับเบิดครับ ไปทั่ว สารทิศของประเทศไทยคือกันครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ เออ โอเคครับ สวีดัสสวัสดีครับ เอ้า หยอกกันอีกแล้วบัดนี้